ไปละเราไป subway ไป ขึ้นมาจาก subway ก็เจอ Central Park เลย
Thank you.
ขนมหกในเนี้ย จะหยิบเงินมากลายเป็นขนมอ่ะ อันนี้สิบเหรียญเท่ากับสามร้อยหกสามร้อยเจ็ดสิบบาทเลยอ่ะ แก้วเท่านี้สามร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้ my god ทุกคนห้องน้ำนิวยอร์กหายากมาก แล้วมันไม่มีอ่ะ ลูกสาวเนียนมาก ทำแบบว่าพักอยู่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินมาแบบไกลมากเนียนมากเหมือนแบบเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในโรงแรมนี้ได้เข้า แต่ว่าทางที่จะลงมาห้องน้ำนี่ก็ยากนะต้องเดินลงบันไดมาอีกอ่ะ น้องเจอได้ไงน้องสุดยอดจริงเลย ก็คือได้ฉี่นะคะ ไม่งั้นก็อั้นฉี่ไปค่ะฉี่แข็ง เดี๋ยวเราเข้าไป Central Park กันนะคะ ทางเดินซับซ้อนมาก
แม่จอดแล้ว
อะไรจอด
ไอติม
ไหนอะ อ๋อ เขาเปลี่ยนที่ ทอนเงินหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่มันเป็นแบบ อย่าตกนะ
เอ๊ะ
ตกมานี่อดกินจะหมด ถ้าถ่ายรูปให้แม่เดี๋ยวมันละลาย หนึ่งสอง
เราไปถามราคาจักรยานก่อนนะครับ เราจะเช่าจักรยาน
Thank you.
อ๋อ
ชั่วโมงละสิบแปดดอล
มันซ้อนกันได้ไง คันเดียวที่ซ้อนกัน
อ๋อไม่ได้ถ้าซ้อนต้องอีกราคาหนึ่งซ้อนต้องเป็นสามสิบดอล
เหรอ
หรือไม่เอา เดินแป๊บเดียวไหม
อืม ไป อากาศแบบนี้คือฟินมาก ไม่หนาวเกิน แล้วฝนก็ไม่ตก ก่อนหน้านี้สักชั่วโมงกว่าฝนตกไปแล้วนะคะ รอบนึง อากาศที่นี่เปลี่ยนไวจริงๆแบบ คือดูในคลิปแล้วเขาบอกว่ามันจะมีหลาย ฤดูในวันเดียวกันมันก็จริงนะ <laughs> มาเจอกับตัวเอง เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในต่อนะ เดี๋ยวรอลูกๆมาก่อน
ก็เลยไม่มีใครกล้าซื้อ แต่โดนัทเมื่อกี้หารกันก็เลยกล้าซื้อ
อ่ะแล้วแล้วทำไมไก่ไม่หารกันอ่ะ
แพงเกิน ร้านเนี้ยก็น่ารักตอนถามว่าแบบเท่าไหร่เขาบอกสิบห้าเหรียญ
พูดภาษาไทยเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ inner เขาแบบน่าเลี้ยงครับอย่างงี้แต่ร้านมีเขาแบบ
อ๋อ เพราะ
ดีคะ
มันก็ได้ ดิ
เอาสวยๆอ่ะ
ก็สวยทุกที่อ่ะ
อืม
เฮ้ยสวยยัง
ตรงนี้ก็สวยนะ ตรงนี้ได้ เพราะว่าอย่าง รักเลยน่ารักเลย
อยู่นิ่งๆนะทุกคนอย่าพูดนะ
เร็ว เข้ามา
เมื่อกี้น้องตีลังกาตอนนี้น้องไม่ตีแล้ว
อ้วน โอเคเอาไอดี ไปเถอะไป
เร็วพี่เดินถ่าย
อะไรเขาก็เขาไม่ให้ถ่ายเขาเขาไม่อยากใส่เสื้อเนี่ย
ไม่ไม่มีคนแล้วโบ
อุ้ยพี่เดินไม่มีคนแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่มีคืนแล้ว
พี่เดินมันสวยอ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้ย้อนแสงเรา
น้องโบคนแก่ไม่มีใครให้เลย
ฝ่ายเขาก็ให้สิเขามอง เหนื่อยคือเหนื่อยถ่ายรูป จริง
เนี่ย สวัสดีค่ะ
Every time I train myself because of you.
ดีครับพี่
หิ้วจักรยานทำไมล่ะ
น้องเขาบอกว่าอยากช่วย
สวัสดีครับ
เนี่ย
ครับ สรุป jet lag กันป่ะคะพี่
คนเดียวครับ
อาทิตย์หน้าก็กลับแล้ว
ใช่ น้องไกด์ก็กลับไทยไง
ใช่ I'm counting down every day.
เราถึงแล้ว เราถึงร้านเชียงใหม่แล้วเจ้า มากินหมูกรอบเจ้า สวัสดีค่ะ มานิวยอร์กมากินหมูปิ้ง กินส้มตำ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ ดีมาก น้องโบค่ะ อร่อยไหม ให้ภาพเล่าเรื่อง
เฮ้ยแม่กินเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
It's Butter Bear, Butter Bear, your buttery best friend, Butter
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฮัลโหล กำลังกลับบ้าน ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที